ข้าวเดียวจน
เดียว ผมดำๆเลยนะ
อยากกินที่บ่คือ
โอ้ยแสบเลยรู้เจ้าของแสบ
มัน
ไม่ขี้ปลาหลุด
นั่นละหัวเสื่อมเลยนะ
ล้างมือ
ล้าง
มันไม่อร่อยเลย ผมจะเอาตัวนี้มัน อยู่แก้มมันเลย
โอ้ยลมพัดแล้ว
เอามาเนี่ย
โอ้ปลาโอ้สุดยอดเลยพักอ่ะ
ผมลำๆเลย
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
ก็ต้องให้เสือมันเสียได้เสือ
มันแบบลูกทุ่ง
เจ้า
แสบน้ำกันครับแสบน้ำกัน
ไลฟ์สดบ่
บัว ถ่ายวิดีโอ
เนี่ยมันแน่นดีว่ะ
ของใหม่เนาะ
ซุปไก่แน่นอนเลยซุปไก่
ซุปไก่สกัดก่อน
ขี่มัน
เอาเขียว
เอาแม่ขี่มัน
ตัวใหญ่
เอา บอสไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ไปไหน
กินก่อน
ก่อนแล้วไป
จะไปคือ
พี่ไม่เห็นหน้าดอก
เป็นการกิน โอ้ยนี่เน็ต
บ้านๆครับบ้านๆมัน
โอ้มันไข่ตัวนี้
เอาแม่
ฝีมือแมคโครขนาดเด้อ
ไปเกมคือใครเนี่ย
PC 200
พรุ่งนี้เช้าค่อยวิทย์
นั้น
ตอนนี้มันหนีแล้ว ก็เราไม่โคเดินบึ้มบึ้มบึ้ม
ผมกินของแสบกัน
โอ้เนียนขนาดเลย
เนี่ยแน่นอนบ่
ไอแทนมันบอกว่ามันมาควบบอลเนี่ยได้ตลอดอะถ้ามันเอาแห่มา
เอาแม่อันนี้เจ้า
กินแม่
เอารถเอากินพี่ก็ได้
กินแม่ผมจะกินตัวเล็ก
เดี๋ยวขอประท่านยกไอ้เย็น
พอแล้ว
โอ้ ใจห่อนแต่ว่า
มันไปแล้วผมกิน เห็นยัง
โฆษณาขายแบรนด์นะครับ
มีแน่
บ่มีเว้ยเจ็บอ่อนอยู่ใจมาก
จะเรียก
เอา นี่
จะเรียกอาจารย์ก็กลัว
ดีละมาเลยแต่ห่าง
อ่อนน่ะ
กลัวแกว่าไม่ว่าหรอกแต่ขี้เกียจเรียก
รู้เรานางคุยกับปลาสั่ง เอานะ
ไอ้โดมทำโอ กินเหล้าทุกวันเลย เสร็จแล้วพอย้ายห้องนี้
การอีกแล้วท่านี้มันแรงงานถนนมันลง เมิดแล้วพี่น้องเมิดแล้ว
ใกล้สิเบิดแล้ว
ปิดแล้วแบบปิดปิด